อย่างเราทำปลอดภัย ปลอดภัยแบบโปร่งใสนะครับผมก็อย่าแอบขำผมสิ ผมพูดสลับภาษาไง นี่นะครับผมก็คือท่านประธานรองประธานเล่า แต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดที่ทำให้ผมตัดสินใจที่นี่นะ เพราะว่าวิสัยทัศน์ของท่านประธานกับรองประธาน เขาบอกว่าเปิดบริษัทมาเพื่อที่จะอยากมีเงินอยากรวยมากๆแน่นอนอยู่แล้วเจ้าของบริษัท แต่วงเล็บว่าคนที่ตามมาที่เป็นนักธุรกิจในบริษัทเดอะเจมเนี่ยต้องรวยต้องมีเบี้ยมากสำเร็จไปเหมือนท่านกันแบบนี้ดีไหมครับ ดีไหม คนอยากรวยมีเสียงแค่นี้เหรอครับ ดีไหมครับ ดี ยอดเลยครับผมอ่ะมาดูกันหน่อยตรงนี้นะครับให้ดูคลิปกันหน่อยนะครับ
รางวัลแห่งธุรกิจที่เติบโตไวโดดเด่นปี 2021 ได้แก่ บริษัท The James Innovation จำกัด ผู้นำด้าน Network Marketing
สวัสดีครับ ผมอัฟฟานเสกกว่าครับมาจากบริษัท The Gem Innovation ครับรางวัล High Growth Business ครับรู้สึกมีความภาคภูมิใจครับว่ามันทำให้หลาย ๆ ครอบครัวครับจากที่เราไม่มีอะไรทำแต่วันนี้ธุรกิจของ The Gem Innovation ทำให้ทุกคนมีอาชีพเพิ่มขึ้นครับอยากจะบอกว่าวันนี้ก็คือขอให้รายการอายุน้อยร้อยล้านครับเจริญเติบโตไปยิ่ง ๆ ขึ้น แล้วก็สร้างนักธุรกิจ แล้วก็ร่วมเป็นกำลังใจให้กับนักธุรกิจหลาย ๆ คน เข้ามาเป็นอายุน้อยร้อยล้านกันทุกคนเลยครับ
โอเค นี่นะครับก็คือบริษัทเรานะครับในช่วงโควิด ช่วงปี 2021 นะครับผมประมาณ 2 ปีที่แล้วเนาะช่วงที่บริษัทนูนหล่อมคนนี้ตกงานคนนั้นตกงานนะครับ แต่บริษัทเราเนี่ยสามารถทำให้คนที่ทำเดอะเจมเนี่ยมีรายได้พุ่งขึ้นมาเลย ธุรกิจเดอะเจมแปลกมากนะครับช่วงเดวิกฤตเทงานองค์เขาตกงานไม่ได้เบี้ยแต่คนที่ทำเดอะเจมนะรายได้พุ่งปรี๊ดแบบนี้เลย แล้วที่สำคัญทำให้เดอะเจมเป็นบริษัทที่ติด top เป็นบริษัทน้องหน้าใหม่ที่ติด top ตอนของประเทศนะตอนนี้เลยครับผมเพราะว่าบริษัทเราไม่มีหนี้ใช้เงินสดเลยบริษัท100%นะครับผมมาดูกันต่อครับ partner ที่สองเรื่องของนวัตกรรมแน่นอนเราไม่ขายครับแต่นวัตกรรมต้องดีที่สุดเหมือนกันที่ให้นักธุรกิจเราทานนะครับมาจากบริษัท อินโนวาแลบเซนอินโนเวชั่นจีโนมิกสามบริษัทเนี่ยจริงๆเขาคือเครือเดียวกันเขาคือเจ้าของเดียวกันนะครับผมบริษัท เหล่านี้เนี่ยผลิตเกี่ยวกับยาอาหารเสริมเสริมอาหารนะครับอยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เป็นบริษัทอันดับหนึ่งสวิตเซอร์แลนด์ติดหนึ่งในสามของเอเชียเลย ผลิตอยู่ประเทศไทย ถ้าเราอยากต้องการความชัดเจนนะเซนอินโนเวชันอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีนะครับ และที่สำคัญเดอะเจมเป็น partner อินโนวาแลบอันดับหนึ่งของประเทศไทย ที่ไม่ว่าอินโนวาแลบจะได้รับนวัตกรรมอะไรมาจากตลาดโลกเข้ามาในไทยนะ ดีที่สุดในของปีนี้เลย จะส่งให้เดอะเจมเป็นบริษัทแรกเลยแบบนี้ดีไหมครับผมถ้าดีปรบมือให้เดอะเจมหน่อยครับ อ่ะมาดูกันต่อครับ partner ที่สามผมบอกว่าไม่ต้องสต็อกนะพี่กะไม่ต้องขายนะเพราะว่าเรามีเคอรี่ DHL ไปรษณีย์ครับไม่ต้องเถอะว่าขับรถส่งของตากแดดเหมือนแต่ก่อนโอเคไหมครับคลิกผ่านโทรศัพท์ใช้ระบบอีคอมเมิร์ซ5นาทีเขาส่งให้เราทั่วประเทศเลยแบบนี้ดีไหมครับ ดีนะอ่ะ partner ที่สี่ครับ partner ที่สี่เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของธุรกรรมทางการเงินนะครับที่ผมบอกว่าบริษัทจะจ่ายเบี้ยเป็นวินาทีเพราะว่าเราจับมือกับธนาคารทั่วประเทศหรือว่าเซเว่นอีเลฟเว่นกันนะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถเบิกถอนจ่ายได้เป็นวินาที24ชั่วโมงเลยแบบนี้ดีไหมครับ ดีพอทุกวันนี้เบียร์ก็ออกจากเปล่าทุกวันทำไมครับข้าวเปล่าทุกวันดีไหมครับ ถ้าไม่ดีก็โอนมาให้ผมนะครับอ่ะเดี๋ยวทีนี้ต่อไปรอเล่นครับผม ระบบที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ ผมจะบอกว่าคาดไม่ได้เลยในบริษัทเลยนะระบบนี้เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าไม่มีระบบนี้จะไม่มีผมมายืนตรงนี้เลย จะไม่มีโค้ช เบอร์หนึ่งของประเทศจะไม่มีคนได้เดือนละล้าน100,000 200,000 300,000จะไม่มีเลยถ้าไม่มีระบบนี้ในเดอะเจมซึ่งจุดเด่นของเดอะเจมคือระบบนี้นะครับ การทำงานอะไรอยู่ครับตอนนี้
เกษตรกร
เกษตรกรทำสวน
และกรีดยาง
กรีดยางก็ทำสวนเนาะ มีใครนอกเหนือจากนี้ไหมครับ มีใครทำอาชีพอื่นไหมคุณนายติ๊กทำอะไรครับ อ๋อ เจ้าของบริษัทไฟฟ้านะครับ ผมคุณนายนั่งอยู่ข้างหลังนะครับผมกามาทำอะไรอยู่นะครับ ค้าขายครับ มีใครทำอาชีพอื่นอีกไหมแมรี่ทำอะไรครับ ผู้รับเหมาก่อสร้างแบร์ทำอะไร อ๋อเหมือนกัน อ๋อโอเคเสี่ยเหมือนกันเลย เปิดร้านขายโทรศัพท์ ข้าราชการคุณครู พนักงานประจำส่วนคนนี้พูดหน้าตาดีน่ารักไปวันๆเฮ้ยชมตัวเองเก่งซะเหลือเกินนะครับ ใส่ผมถามทีแรกดีๆไม่ว่าจะอาชีพอะไร ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่นะครับ ไม่เกี่ยวเข้าไปในแคมป์นี้นะครับ2 วัน 1 คืนผีออกมาแตะหลักแสนในเหมือนกัน ไม่เกี่ยวว่าผีจะมีต้นทุนอะไรเท่าเพื่อนไม่เท่าเพื่อนไม่เกี่ยวครับทีนี้ทำตามวิธีการเหมือนกันเป๊ะใช้ระยะเวลาเท่ากันเป๊ะถ้าเราทำตามระบบ100%โอเคไหมครับอ่ะโอเคนะครับนี่ก็คือเรื่องของ partner บริษัทนะครับแต่ทีนี้เรามา partner ที่สองเดียวครับผม กลับมาที่ partner ที่สองคือเรื่องของอะไรนะ นวัตกรรมใช่ไหมครับ นวัตกรรมเนี่ยสำคัญไหมในเดอะเจมสำคัญครับ เพราะเป็นนวัตกรรมที่ดีมากๆ แต่ก่อนเราจะโหลดข้อมูลนวัตกรรมเราต้องโหลดเรื่องนี้ก่อนครับ กระแสนวัตกรรม เพราะว่าธุรกิจเครือข่ายคู่กับเรื่องของความสวยความงามถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้ว่าไอ้เรามาทำเดอะเจมเนี่ยบริษัทกำลังจับเทรนอะไรอยู่ ถ้าเดอะเจมมันจับเทรนเนี่ยมันเก่าไปแล้วก็ไม่น่าทำดี แต่ถ้าจับเทรนไหมเทเพิ่งมาไหมเทเดอะเจมจับเป็นเบอร์หนึ่งของประเทศน่าทำไหมพี่ เดี๋ยวผมมาไล่ให้ฟังว่าตั้งแต่ธุรกิจเครือข่ายเกิดมาในประเทศไทยเนี่ยมันมีกระแสอะไรเข้ามามั่งนะครับ กระแสแรกนะครับคือปีเซกาวคอร์ฟิลน้ำเคี้ยวเคี้ยวเช็คเช็คอะครับเดี๋ยวเขาบอกกิน30วันดีเคยกินไหมครับ เคยกินใช่ไหมถูกต้องนะครับผมไม่โหลดถ้ามากินดีไม่ดีผมไม่โหลเหมือนกันนะ แต่ว่าคนที่จะมาทำเนี่ยรวยมากเลยนะครับผมก็เอาเป็นว่าดีละกันตอนนั้นปี52เป็นกระแสของกลูต้า กลูต้าเคยได้ยินไหมครับ ยาฉีดแล้วขาวทาแล้วขาวกินแล้วขาวเคยได้ยินใช่ไหมแต่มันอยู่ได้ไม่นานครับ เพราะว่ามีคนฉีดแล้วเสียชีวิตใช่ไหมกระแสก็เลยดับไป แต่ที่นี่ปี53เป็นกระแสของ L-Carnitine รู้จักไหมครับ รู้จักกาแฟเนเจอร์กิฟไหมครับ นั่นแหละมันอยู่กาแฟเนเจอร์กิฟครับเป็นสารลดความอ้วนนะครับผมสารลดความอ้วน ปี56เป็นกระแสของคอลลาเจนรู้จักไหมครับ คอลลาเจนรู้จักเนาะ อ่ะรู้จักคอลลาเจน คอลลาเจนมีทั่วประเทศเลยถูกไหมครับถามว่ามันดีไหมมันดี แต่มันมีเป็นร้อยร้อยพันพันแบรนด์จริงไหมพี่ตอนนี้เนาะ ปี58เป็นกระแสของสเต็มเซลล์รู้จักสเต็มเซลล์ไหมครับครับผม
อยากถามว่าไอ้คอลลาเจนนี่มันมีสารอันตรายบ้างไหมถ้ากินนาน
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ เพราะว่าบริษัทเจไม่มีคอลลาเจน ใช่ คอลลาเจนก็กินนานๆมันมีผลไหมเหรอครับ
ๆค่ะเลี้ยงทั่วไปอะค่ะ
ก็ต้องเช็คแบรนด์นั้นดีๆ ว่ามันมีอย.มันมีอะไรรับรองไหมก็ไปเช็คส่วนประกอบมันดีๆครับ แต่ว่าถ้าถามว่าอาหารเสริมนั้น ถ้ามันเป็นตัวก่อนๆหน้านี้ที่เขายังไม่ได้ให้แลบวิจัยแบบละเอียดยิบนะ มันมีสารตกค้างอยู่แล้วครับ ถ้าเรากินเข้าไป คือมันรักษาเราในช่วงหนึ่งอยู่แล้ว แต่ว่าสุดท้ายมันก็มีสารตกค้างอยู่ดี ไม่มีใครกินอาหารเสริมตลอดชีวิตนะครับคนเด็กกินช่วงนั้นก็คือยังวัยรุ่นยังมีความรักหรือไม่ก็อยากฟิตเปรี๊ยะปึงปังก็เลยกินไปช่วงหนึ่ง
กินอยู่2 ปีแล้ว
เป็นไงบ้าง
สองปีกว่าๆแล้ว
เป็นไงบ้าง
ผิวก็ใสขึ้น
ผิวใสขึ้นทำวีระครับผม ก็กินต่อไป เพราะว่าอาหารเสริม ถ้ากินตัวไหนดีมันถูกกับเราอยู่แล้วก็กินครับผมกินไปเลยดีมากสเต็มเซลล์รู้จักไหมครับ หน้าเด็กทำให้สุขภาพเด็ก รู้จักพี่เบิร์ดธงชัยไหมครับ อายุเท่าไหร่พี่เบิร์ดเท่าไหร่นะครับ70แล้วเหรอ65ประมาณ65หน้าเด็กไหม
ดี
หน้าเด็กว่าผมเราอายุประมาณ30 40พอเขาใช้สารสเต็มเซลล์ตัวนี้ครับเซตที่นี่ปี62เข้ามาก็คือเป็นสเต็มเซลล์เหมือนกันครับแต่เป็นสเต็มเซลล์สายพันธุ์ที่ดีที่สุดเลย ก็คือเขาเรียกว่าสายพันธุ์ SOD ถึงเด็กสำคัญบริษัทเดอะเจมเนี่ยครับเอา SOD ตรงเนี้ยมาทำในบริษัทตั้งแต่ปีแรกเลย เป็นสารที่ดีมากๆที่ทำให้สุขภาพเราดีทำให้สุขภาพเรากลับมาเด็กลงเป็น10 10 ปีนะครับผมจับตามกระแสไปเรื่อยๆ แต่ถามว่าวันนี้พีมาในเรื่อง ตรงนี้เนี่ยปี62ผ่านมาแล้วกี่ปี
ดี
4-5 ปีแล้วนะถามว่าถ้ามีกระแสไหมตอนนี้เข้ามาดีไหมครับ
ดี
ดีนะ เพราะว่านอกจากนวัตกรรมจะดีแล้ว พีเทนังตรงนี้เพเพิ่งเข้ามาทำได้เดือน2 เดือนอาทิตย์2 อาทิตย์นะ มีโอกาสด้วยมีโอกาสแซงโค้ชเทนังอยู่ตรงนี้ได้หมดเลยพออะไรรู้ไหมครับ พอพีมาโหลดจากกระแสพร้อมๆกับพวกเราหมดเลย ผมก็เพิ่งมาโหลดจากกระแสนี้พอบริษัทเพิ่งเอาเข้ามา มีเทเดียวในบริษัทเดอะเจมหนึ่งเดียวในประเทศไทยกันเขาเรียกว่าตัวเทโลเมีย เทโลเมียเนี่ยเป็นสายพันธุ์ที่ดีที่สุดกันนะครับที่เราได้มาเรียกว่าสายพันธุ์เทโล99เทโลเมียคืออะไรรู้ไหมครับ เทโลเมียเนี่ยคือตัวเทดูแลลึกสุขภาพดีนะ ไม่ได้ดูแลแค่เซลล์แต่ดูแลลึกไปจนถึง DNA เลย DNA โครโมโซมใครที่ปวดกระดูกใครที่ รู้สึกสุขภาพจริงๆไปตรวจกับหมอนะครับแหละว่าผมมึงไปปอกมาเทียนครเขาบอกว่าเขาไปตรวจกับหมอหมอบอกว่าเขาอะอายุประมาณ40แต่เซลล์เขาสุขภาพเขาข้างในอะครับตัวเซลล์ตัว DNA อะอายุ50ไปแล้ว บางคนสุขภาพข้างในแก่ว่าอายุข้างนอกนะครับเพราะฉะนั้นตัวเทโลเมียร์ที่เข้ามาในเดอะเจมตอนนี้เนี่ยมันสามารถลดสุขภาพเราให้หน่อยว่าอายุจริงได้เลยนะครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวอธิบายให้ฟังทีหลังนะครับผมอ่ะเสร็จทีนี้นวัตกรรมมีอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวผมจะเน้นให้หลักๆ2ตัวเนาะเน้นให้หลักๆ2ตัวที่เราทำการตลาดกันอยู่ตัวนี้บิตเลอร์ใครรู้จักใครเคยกินบ้าง เคยกินกันหมดเลยใช่ไหมเคยกินกันหมดเลยดีไหมครับ ดีนะครับบิตเลอร์ตัวนี้ดีมากถามว่ามันช่วยอะไรมั่งนะครับผม สไลด์บิตเลอร์มีกี่สไลด์มั้งอ่ะอันนี้ นะครับผมบิสเลอร์นะครับหลักๆเลยเขาจะใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยนะครับคือเทคโนโลยีไลโปโซมเทคโนโลยีไลโปโซมเปรียบเสมือน กล่องพัสดุในไปรษณีย์แล้วกัน สมมติว่าผมอยากจะส่งโทรศัพท์ไปเครื่องหนึ่งเขาโยนใส่หลังรถบรรทุกได้เลยไหม ไม่ได้มันต้องห่อก่อนมันต้องใส่กองก่อนส่งเผื่อให้โทรศัพท์ไม่แตกไม่ร้าวให้มันอยู่ในสภาพเดิมถูกต้องไหมครับเหมือนกันครับเทคโนโลยีนี้อยู่ในบิตเลอร์เพราะว่ามันจะสามารถป้องกันสารอาหารจากบิตเลอร์เนี่ยเข้าไปในยังจุดต่างๆที่ต้องการไปรักษาแบบว่าไม่ได้ตกหล่นอยู่ส่วนไหนของร่างกายเลยครับนี่คือเทคโนโลยีในบิสเลอร์เสร็จทีนี้ตัวบิสเลอร์มันคืออะไรบ้างนะครับผมบิสเลอร์เนี่ยมีสารตัวหนึ่งเรียกว่าสาร SOD ถ้าเปรียบเทียบกับโมวาอะไรบ้างนะวิตามินซีวิตามิน A คอลลาเจนนู่นนี่นั่นนะครับตอนนี้ SOD อยู่อันดับสูงสุด อยู่อันดับสูงสุดที่ลดเรื่องของเซลล์เราให้กลับมาเด็กอีกครั้งตอนนี้นะครับผมอ่ะตรงนี้นะครับก็มีใบเรื่องของฮาลาลนะครับรับรองเพราะว่าบิทเลอร์นอกจากกล่องแล้วมันมีฮาลาลทุกซองเลยถ้าเราเคยกินถูกต้องไหมครับอ่ะมีอะไรอีกบ้างครับตัวบิทเลอร์อ่ะมาดู before after กัน ถามว่าคนที่อยู่ตรงนี้พีที่อยู่ตรงนี้ถ้าใครไม่เป็นโรคนะครับถ้าใครกินบิทเลอร์เข้าไปมันจะเข้าไปรักษาเรื่องของสิวออกผิวความสวยความงามเลยนะครับแต่สำหรับพี่ที่เป็นโรคเขาจะไปรักษาโรคก่อนครับที่มาแรกตรงนี้ ไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยไต อัมพฤกษ์ สะเก็ดเงินเบาหวานความดันไทรอยด์เป็นพิษแบบนี้ครับโรคสะเก็ดเงินอันนี้ต้อกระจกต้อเนื้อครับผม อันนี้ไตระยะสุดท้ายไตวายหมอไม่รับแล้ว ทีแรกนะ หมอไม่รับแล้วนะอาการอะคือไตระยะสุดท้ายอยากทำใจเลยเอาง่ายๆแต่เซตที่นี่เขาได้ทานบิทเลอร์ไปครับตอนนี้ล็อกมา มีหนามมีนวลใช้ชีวิตได้ปกติแล้วเพราะมันเข้าไปล้างเลือดล้างสารพิษออกหมดเลยนะครับผมอันนี้พีราชันเป็นอัมพฤกษ์2 ปี 4 เดือนเหมือนกันตอนนี้ลุกขึ้นมาเดินได้แล้วมีอะไรอีกบ้างครับ มีผีคนนี้นะครับปากเบียวนะครับผมปากเบียวตรงนี้แล้วก็มีน้องคนนี้เป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวคนนี้เป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวนะครับก็หายขึ้นมาได้ อ่ะคนนี้เป็นเบาหวานครับก็คือง่ายๆว่าเขาอะเจาะเลือดใช่ไหมพี่เห็นเขาเจาะเลือดใช่ไหม เขาอะเจาะเลือดเซตที่นี้เขากินบิทเลอร์ไปตอนแรกมันอยู่ที่ประมาณ294ผ่านไป5นาทีเขามาเจาะเลือดอีกรอบหนึ่งเหลือ261ครับลดไวมากนะครับอาฮัมดุลิลละมากดูตรงนี้พี่เขาเป็นอะไรเอ่ยมะเร็งระยะที่3นะครับมะเร็งฉายแสงแล้วด้วยนะครับอ่ะมีอะไรอีกบ้างครับมีอัมพฤกษ์อีกนะครับโอเคมีอะไรอีกบ้างครับ โอเคเดี๋ยวขอย้อนกลับไปที่หน้า SOD หน่อยครับอ่ะเซตที่นี้นะครับถามหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยน้องชามบิทเลอร์มันยาวิเศษหรือว่ามันคือบิทเลอร์มันรักษาได้ทุกโรคถึงใส่มันไม่ไปอยู่ในโรงพยาบาลเลยผมจะบอกคนนี้ บิทเลอร์มันไม่ได้ยาวิเศษแต่บิทเลอร์มันคือ รักษาต้นเหตุแรงพันนันดีวะพอบิทเลอร์ตัวชูโรงของมันเลยคืออันนี้ครับ สาร SOD สาร SOD เนี่ยจริงๆอ่ะมันไม่ได้วิจัยมาจากไหนเพื่อเอาไปดูแลร่างกายหรอกครับแต่สาร SOD มันคือสารธรรมชาติที่ร่างกายที่ผลิตได้อยู่ทุกวันอยู่แล้วทุกวันนี้ก็ยังผลิตได้สาร SOD เนี่ยร่างกายเราผลิตได้อยู่แล้วมันผลิตตั้งแต่เกิดครับหน้าที่ของ SOD ผลิตเพื่อให้เม็ดเลือดขาวกับเซลล์ที่ทำงานได้แข็งแรงพอเซลล์แข็งแรงก็ไม่เกิดโรคครับเพราะว่าสาเหตุโรคอะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวผมเปิดให้แลกบรรดาทั้งหมดเนี่ยมันเกิดจากเลือดไม่สะอาดกับเซลล์เสื่อมนะครับ ถ้าเลือดสะอาดเซลล์ไม่เสื่อมเกิดโรคไหมครับ ไม่เกิดโรคเพราะฉะนั้นโรคทุกโรค เกิดจากเซลล์เสื่อมหมดเลยเพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกครับคนเด็กกินบิทเลอร์เข้าไปเนี่ยควรจะกินนะครับเพราะว่าตั้งแต่อายุเรา25ขึ้นไปเนี่ยสาร SOD ในร่างกายจะผลิตน้อยลงทุกๆวันเซลล์จะตายมากขึ้นทุกๆวันทุกๆวันก็เลยทำให้เกิดโรคบางคนไม่เป็นโรคหรอกครับแต่ว่าบางที่หน้ามืดบางที่เจ็บหัวเข่าบางที่เจ็บเอวนู่นนี่นั่นเกิดจากเซลล์เราเนี่ยเสื่อมเพราะ SOD ในร่างกายมันน้อยเซตที่มีไอตัวบิทเลอร์เนี่ยมันก็มีสาร SOD เดือดสกัดมาจากผลไม้ 100% 28 ชนิดเอามาอยู่ในตัวนี้ไม่มีสารกันเสียไม่มีวันมดไม่มีสารเคมีอะครับ ง่ายๆสารธรรมชาติ 100% กิน SOD เข้าไปเซลล์เรามาแข็งแรงเลือดเรามาสะอาดโรคก็หายขึ้นดีขึ้นก็ ประมาณนั้นเข้าใจไหมครับหลักการง่ายๆแก้ต้นเหตุแค่นั้นเองครับ อันนี้ผมเน้นให้เยอะหน่อยนะตัวหลักๆอ่ะตัวต่อไปครับผมตัวเรื่องของเทโรล่านะครับ เทโรล่าตัวนี้ก็คือนวัตกรรมที่เข้ามาใหม่ในปีนี้ใครเคยทานเทโรล่าแล้วบ้าง
เขา
ดีไหมครับ
อร่อยครับ
อร่อยมากครับรสองุ่นองุ่นองุ่นหน่อยเนาะสำหรับคนที่ไม่เป็นโรคนะผมจะบอกว่าหลับดีมากเลยเทโรล่าเนี่ยเพราะว่ากินทุกคืนเลยผมเนี่ยนะ
ใช่พี่
ใช่ไหมหลับดีไหมครับ
นี่
หลับดีเราว่าบิทเลอร์ดีแล้วนะแต่เราน่าจะถูกกับเทโรล่าเพราะว่าร่างกายมันชินกับบิทเลอร์ไปแล้วก็เป็นได้สำหรับคนที่อยู่มานานแล้วนะครับกินเทโรล่าได้เหมือนกันซึ่งถามว่าเทโรล่ามันช่วยเรื่องอะไรที่มาสังเกตไอตัวปาท่องโก๋ตัวนี้นะครับมันคือตัวโครโมโซมเรานี่แหละในร่างกายทุกคนเรามีหมดเลยแต่ทีนี้ไอโครโมโซมนี้เนี่ยไอตัวปาท่องโก๋เนี่ยมันจะมีสีส้มๆ สีส้มๆนี้ตอนเด็กเราแหลกเกิดมามันจะยาวมาก มันจะยาวมาก แต่พอเราอายุเริ่มมากไอ้สีส้มตรงเนี้ยมันจะฮอตสั้นลงเรื่อยๆฮอตสั้นลงเรื่อยๆสั้นลงเรื่อยๆมันเป็นตัวบอกอายุของคนแต่ละคน มันเป็นตัวบอกสุขภาพของคนแต่ละคน สามารถไปตรวจได้ครับ ผมหมอบอกได้เลยครับว่ามันบอกว่าคุณเหลือประมาณนี้แล้วอะ คุณจะอยู่ได้ถึงอายุประมาณเท่าไหร่คุณจะเป็นโรคประมาณไหนนะครับ แต่ถ้าเรากินตัวเทโลล่าตัวนี้เข้าไปนี้เนี่ย มันจะไปยืดปาท่องโก๋ให้เรา สุขภาพพี่จะกลับมาเด็กลง 10-20 ปีเลยนะครับผมคุณสมบัติของมันเนาะคุณก็หลักๆเลยมันดูแลลึกไปจนถึงกระดูก ใครที่อายุเยอะ ใครที่เดินบ่อยทำงานหนักกระดูกด้วย มันจะดูแลตัวกระดูกด้วย แต่ว่าวันนี้ผมเห็นสาวๆเยอะผมเพิ่มให้นิดนึงจริงๆ อันนี้มันเป็นคุณสมบัติเพิ่มเติม สาวๆสวยๆทั้งนั้นชอบแต่งหน้ากันถูกไหมครับ ถามว่า ผู้หญิงเนี่ยทุกกับเครื่องสำอางทุกตัวไหมครับ
มา
มีตัวที่เราแพ้บ้างไหม
มี
มีใช่ไหมคือสมมติอ่ะผีบอกว่าพี่ใช้ครีมกันแดดตัวนี้ดีอะแต่พอกล้ามาใช้กะแพ้ ถูกไหมมันเป็นแบบนั้นนะบางคน นวัดสินค้าเขาว่าดีนะ แต่คนนี้ใช้ได้คนนี้ใช้ไม่ได้เพราะว่าร่างกายคนเราไม่เหมือนกัน DNA มันไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นตัวนี้เพิ่มเติมสำหรับคนที่รักความสวยความงามนะครับ ก็คือมันจะแบบปรับ DNA ปรับโครโมโซมเราบางอย่างที่เราแพ้นะ อาจจะลบมาใช้ได้ ด้วยไอ้นี่เป็นคุณสมบัติเพิ่มเติมนะครับผมอ่ะไปกันต่อเลยครับ ผมเน้นให้2ตัวนี้นะครับ ตัวต่อไป ฟิสกาฟิสกาดีท็อกนี่ง่ายๆเลยครับ เรื่องของหลังลำไส้นั่นแหละหลังลำไส้ใส่ต้องล้างเพราะว่า 90% ของการเกิดโรคเนี่ยมาจากลำไส้เหมือนกันนะครับ แต่บางคนก็อาจจะบอกว่าเอ้ยน้องช้างใส่พีต้องล้างระเบิดพีท้ายดีอยู่ทุกวันบางทีวันหนึ่ง2รอบ3รอบจริงไหมครับ แต่ผมจะแรงให้ฟังว่าพี่จะมั่นใจได้คือว่าไอ้ที่พี่ท้ายที่เข้าส้วม มันเป็นของไหมหรือว่าของเก่าที่เกาะอยู่ในลำไส้ มันคือของไม้ทั้งนั้น มันคือของไม้ทั้งนั้นเลยพี่เห็นเราท้ายเข้าไปอะแต่ของเก่ามันยังเกาะอยู่หนึ่งเหมือนท่อประปามีตะไคร่น้ำอยู่ในคอพี่เหมือนกันอันนี้เหมือนกันมันเกาะอยู่ในลำไส้เพราะฉะนั้นจำเป็นต้องทานนะครับเพราะว่าบางคนก็เหมือนกันเอ้ยน้องพี่กินน้อยแต่พี่น้ำหนักขึ้นเร็วจังเพราะร่างกายมันดูดซึมไปเผาผลาญได้ไม่ดีไงพี่ตัวนี้มันเกาะอยู่มาเพราะฉะนั้นก็ต้องกินไปล้างเหมือนกันนะครับผมอ่ะตัวต่อไปเลย กาแฟตัวนี้เป็นกาแฟลดความดันเบาหวาน เป็นกาแฟลดน้ำตาลในเลือดครับเอาง่ายๆกินได้ไม่มีน้ำตาล เพราะว่ามันจะมีเรื่องของ หญ้าหวานเข้ามาแทน มีเรื่องกระเทียมดำ มีเรื่องรากโสม ตัวเด่นๆเลยก็คือข้าวไรซ์เบอร์รี่ เหตุสำคัญนะครับเนี่ยเห็นไหมมีขมิ้นชัน มีโสมดำ มีกระเทียมดำ มีเง่ารากขิงนะครับ มีสารสมุนไพรทั้งหมด30 ชนิด ถึงเหตุสำคัญไอ้นวัตกรรมตัวนี้เนี่ยได้รับรางวัลจากประเทศเกาหลีมาแล้วกัน เอาไปประกวดที่ประเทศเกาหลีได้เหรียญทองกาแฟลดความดันเบาหวานได้ดีอันดับหนึ่งในเอเชียมาปี 2020 ครับไม่ได้แรงขึ้นมาเองปรบมือให้ Coffee Day ดีไหม โอ้นวัตกรรมไอ้เราตัวนี้ดีมากเลยน่ากินเนาะพี่เนาะน่ากินน่ากินกะกะกะ ไปเอาสิมันแปลกเดี๋ยวผมเอาสินค้าให้เยอะมากเลยตรงนี้ อ่ะมีอีกไหมครับรู้สึก อ่ะมีอีกตัวหนึ่งที่ผมใช้ทุกวันเหมือนกันอีกตัวหนึ่งเพราะหลักๆเรามีแค่5ตัวอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ คลิปเซรั่มเคยใช้ไหมครับเคยใช้กันไหม ถ้ายังไม่เคยใช้แนะนำให้เอามาใช้นะครับใส่ก่อนนอนใส่หัวเช้าได้เลยมันจะทำให้หน้าผิวเนี่ยดูชุ่มชื้นขึ้นรูขุมขนกระชับขึ้นฝ้ากระจุดด่างดำจะค่อยๆจางลงดูแลล้ำลึกแล้วก็ถ้าภายนอกถ้าเห็นชัดๆที่สุดนะครับใครเป็นคนหน้าแห้งใครเป็นคนเด็ดแต่งหน้าไม่ค่อยติดนะครับ เอาไปทามันจะทำให้แต่งหน้าติดทำจะเวลาทาแป้งมันจะไม่เป็นฟุยๆอะครับทำไมพูดได้ผมก็ใช้นะคอนซีลเลอร์ไอ้แป้งพับไอ้ลิปสติกผมใช้หมดเลยนะก็เลยรู้ไงว่าผู้หญิงเขาเป็นยังไงบ้างหน้ามันแห้งๆใช้เหมือนกันนะครับอ่ะมีอีกไหมครับ โอเคหมดแล้วนะครับปรบมือให้นวัตกรรมหน่อยครับ โอเค นี่คือเรื่องของบริษัทดีไหมครับ จากที่ฟังมาดีไหม เสียงคนรวยน่าจะเริ่มง่วงแล้วนะครับเสียงคนรวยมีแค่นี้แหละครับบริษัทดีไหมพี่ครับ นวัตกรรมดีไหม ดีไหม โคตรดีเลยพี่สุดยอดเลยนะครับแต่ถ้านวัตกรรมดีแล้วมาทำแล้วไม่ได้เงินทำไหม ชัดเจนมากเลยนะครับว่ามาเรื่องเงินทั้งนั้นนะพี่นะ เหมือนกันผมได้เงินเหมือนกันพี่ถ้าไม่ได้เงินผมไม่ทำโอเคไหมเพราะฉะนั้นเรื่องสำคัญของวันนี้จริงๆแล้วบริษัทดีแล้วครับนวัตกรรมดีแล้วครับแต่ถ้าทำตรงนี้ให้พี่เพิ่มรายได้สักเดือนละ50,000เดือนละแสนดีไหมครับ ถ้าพี่มามีรายได้ตรงนี้สมมุตินะครับสมมุติพี่เข้ามาทำธุรกิจตรงนี้ ทำแล้วมันถูกกฎหมายทำแล้วมันถูกหลักศาสนาทำแล้วมันไม่กระทบกับงานประจำสามารถแบ่งเวลามาทำได้ทำแล้วเพิ่มรายได้ให้พี่สัก50,000 100,000ต่อเดือนดีไหมครับ น่าทำไหม พร้อมเปิดใจฟังไหม เปิดใจนะไม่ใช่เปิดหูนะ พร้อมเปิดใจฟังไหมครับ ไหนเปิดใจให้ผมดูหน่อย โอเค เปิดดีใช่ไหมครับถ้าพร้อมเปิดใจฟังแล้วนะครับวันนี้นะครับผมก็ <coughs> คอแห้งแล้วไม่อยากแลกเองคอมันแห้งแล้วก็วันนี้นะครับมีโค้ชคนสวยคนหนึ่งนะครับเอ๊ะมองหาไม่เจอนะครับก็มีโค้ชคนหนึ่งนะครับผม เมื่อกี้เราน่าจะได้ยินไปแล้ว ฟังเด็กนักเรียนแล้ว มาฟังคุณครูบ้างโอเคไหมครับโค้ชท่านนี้นะครับผมเป็นข้าราชการคุณครูที่ตัดสินใจมาทำกับธุรกิจเดอะเจมตอนนี้ท่านมีรายได้มากกว่าจะแตะ600,000แล้วนะผมรู้สึกนะครับผมมีรายได้ไปแล้วประมาณครึ่งล้านกับการมาทำเพิ่มจากงานประจำอาชีพคุณครูตรงนี้ครับพี่ อยากเจอท่านหรือยัง อยากรู้ไหมว่าทำไมข้าราชการมาทำตรงนี้ได้ครึ่งล้าน อยากรู้ไหมว่าทำข้าราชการลาออกหรือยังนะครับ ลาออกหรือยังครับ อ๋อลาออกแล้วด้วยอยากรู้ไหมว่าเงินมันดีขนาดไหนถึงทำให้คุณครูคนหนึ่งที่เรียนมา10-20 ปีตัดสินใจลาออกจากข้าราชการได้อยากรู้ไหมครับ อยากรู้ใช่ไหม ตั้งใจฟังนะเสียงปรบมือดังๆนะ อ่ะซ้อมก่อนซ้อมก่อนปรบมือดังๆเพราะว่าถ้าไม่ดังโค้ชท่านไม่ออกนะครับผมอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับโค้ชครูยา
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลละห์นะคะเมื่อกี้โค้ชน้องช้างสุดยอดไหมคะ สุดยอด ไม่แหละโค้ชอาฟันดีนะคะอาฟันดีสุดยอดไหมคะ สุดยอด เมื่อกี้บริษัทดีไหมคะ ดี นวัตกรรมดีไหมคะ ดี รายได้ดีไหมคะ ดี